เจอลมแล้วแสบตามากๆเลยมาจากอะไร ที่จริงมาจากหลายสาเหตุเลยครับ อย่างเช่นคนเล่นมือถือเยอะแล้วตาแห้ง บางทีเราไปเดินตลาด หรือเราไปออกกำลังกายกลางแจ้งแบบนี้ แล้วเจอลมพัดเข้ามาในตาทำให้น้ำตาเราระเหยไวจนเกินไป ก็เลยทำให้ตาแห้งแล้วก็แสบตานั่นเอง อย่างเช่นเยื่อบุตาอักเสบบางคนอาจจะเกิดการอักเสบจากพวกฝุ่น หรือพวกสารระคายเคืองในอากาศ ต้อลมเป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่มีบทบาทมากๆที่ทำให้เราแสบตา ยิ่งเราเป็นอยู่แล้วด้วย เราไปเจอลมตอนเย็นหรือเราไปเจอลมแรงๆ มันจะยิ่งแสบตาหรือยิ่งปวดตาเข้าไปใหญ่เลย หรือจะเป็นภูมิแพ้ขึ้นตา พวกลมอ่ะอาจจะพัดเอาพวกสารก่อภูมิแพ้มาเข้าตาเรา อย่างเช่น ฝุ่นเกสรดอกไม้ วิธีป้องกันเบื้องต้น เราใส่แว่นตาทุกครั้งที่เราออกจากบ้าน หยอดน้ำตาเทียมบ่อยๆครับ เพิ่มความชุ่มชื้นในตา หลีกเลี่ยงการเล่นมือถือนานๆ การเล่นคอมพิวเตอร์นานๆ หลีกเลี่ยงการขยี้ตา ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนที่เราห่วงใยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า